ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะมารีวิว cushion ตัวนี้นะคะ Skintific ตัวนี้ที่ดังมากๆเลยนะคะ ใครที่ลังเลอยู่ดูคลิปนี้จบแล้วตัดสินใจได้เลยค่ะ เขานะคะก็เป็นสี rose gold สวยมากแบบเป็นกระจกสะท้อนเลยนะคะมีสภาพผิวค่อนข้างแห้งนะคะ แล้วก็มีรอยสิวแล้วก็รอยกระรูขุมขนบางจุดนะคะ ก็เดี๋ยวมาใช้ให้ดูนะคะ นี่เริ่มจากฝั่งนี้ตึ๊บ อืม ตึ๊บสมคำล่ำลือนะคะ ก็คือการปกปิดแบบ จึ้งอะแม่ รุ่นนี้นะคะ ตัวเนี้ยเมย์ซื้อมาตั้งแต่มกราตอนนี้มิถุนาก็หกเดือนแล้วนะคะ รีวิวในเพจไปแล้วคือชอบมาก หน้าแบบแน่นปกปิดดีคือกริบมาก แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าหนักหน้าหรือว่ามันหนาไปนะคะ finish ผิวที่ได้นะคะ ก็จะเป็น semi matte นะ คือมันไม่ได้ matte จนแห้งจนดูไม่มีมิตินะคะ มันมีความแบบเห็นปะเล่นแสงสวยสำหรับคนที่ผิวแห้งแล้วกังวลว่าจะใช้ไม่ได้นะคะ บอกเลยว่าได้รอดแล้วก็ติดทนยาวนานทั้งวันนะคะ ระหว่างวันไม่ drop นะคะ แล้วก็ไม่แบบเป็นสังขยาคือค่อนข้างเป๊ะกริบทั้งวันเลยนะคะ เทียบให้ดูระหว่างด้านนี้ที่ทากับด้านนี้ ยังคงปกปิดสูงแล้วก็เป็นผิวที่สวยนะคะ ไม่ใช้เบอร์ ศูนย์สอง จะออกสีแบบส้มกว่าหน้าไปนิดนึง แต่ว่าก็เดี๋ยวไฮไลท์ช่วงตรงนี้ได้อยู่ สรุปสั้นๆนะคะ ก็คือชอบซื้อซ้ำแน่นอนนะคะ เพราะว่าผิวสวยปกปิดดี แต่ว่าไม่หนักหน้านะคะ คนผิวแห้งใช้ได้ ผิวดูแบบมีมิติติดทนทั้งวันค่ะ คลิปหน้านะคะ ใครอยากให้รีวิวตัวไหนนะคะ ก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ